สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้ก็เดินทางมาถึงวันที่ 17 ของการซ้อมแล้วนะครับ พี่น้องถืกเลขบ่น้อมื้อวาน <laughs> กำลังพักเที่ยงครับผม คุณครู ก็บ่มาอีกโดนเติบครับ ประมาณวันที่ 20 กว่าๆ คุณครูจั่งจะมาซ้อม เอ้ย มาต่อท่าเพลงใหม่ให้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ สามเพลง สามโชว์ใหญ่ เอ้ย สี่โชว์ใหญ่ สี่โชว์ใหญ่ สามเพลง เป็นจักเพลงล่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด เฮ้ย แม่นบ่ เราได้จักเพลงล่ะ เจ็ด แปด เก้า 10 10 เพลงอยู่เนาะ
เอารวมกันหรือว่าแต่ของผู้ชาย
รวมกัน
รวมกัน อันเก่าหก หก
อันโชว์ใหม่สี่
10
เป็น 10 เพลงแล้วนะครับผม น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง น่าจะถึงครึ่งแล้วมั้ง คิดว่า เพราะว่าเราก็บ่ฮู้คือกันนะครับผม ประมาณ 20 กว่าๆ เนาะ อีหยังนี่
คอนเสิร์ตปีนี้ 30 เพลง คอนเสิร์ตปีนี้
บ่าววิลลี่
คอนเสิร์ต
ดาวทวิตนะคะ
โอ้ ไปเลย
น้ำอีหยังอะ
วันนี้กำลังมากินข้าวครับพี่น้อง พักเที่ยง
น้ำ มาเอาน้ำ
มาเอาน้ำ
จากเที่ยง
ฮะ น้ำจากพี่อาร์ต อัธชัยนะครับ ซุมนี้คือกินน้ำเขียวอะ <laughs> น้ำดื่มจากพี่อาร์ต อัธชัยครับผม แจกครับพี่น้อง นี่น้ำแจกเลยครับ
แจกเลยบอก
มากินข้าวเที่ยงนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ หน้าฝนเนาะ ฝนตก เมื่อคืนก็ฝนตก ฝนตกลงมาบักคักอยู่ครับ นี่ก็ครึ้มๆ นะครับผม ช่วงนี้ แต่ไคแน่เวลาซ้อมมันบ่ตกแฮง ยามซ้อมอยู่ในโดมก็บ่ตกแฮงปานใดครับผม ซ้อมได้ โอเคครับพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้อง มื้อนี้มาม่าเบิดเลยดิ จักมื้อแล้วนี่
รอซูรูแย
17 มื้อเบิดไป เท่าไหร่เนาะ 10 20 แพ็ค เบิด 20 แพ็ค มื้อนี้สิได้ไปซื้อมาม่าอีกแล้วครับ โอ้ย ขายดีหลาย <laughs> 20 แพ็คก็ 120 กล่อง อ้าย พี่น้อง ขายดีครับ ดึกๆ มาให้คนหิวข้าวนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็จะไปซื้อมาม่าแล้ว บ๊ายบายครับผม